รายการ EAGLE SIAM ในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง จุฬาราชมนตรีคนแรกแห่งสยามประเทศครับ จุฬาราชมนตรีคือตำแหน่งผู้นำมุสลิมในประเทศไทย แม้จะมีคนไทยนับถือศาสนาอิสลามมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยแล้ว แต่ตำแหน่งจุฬาราชมนตรีเพิ่งมีขึ้นครั้งแรกในสมัยอยุธยานี่เอง ผู้ดำรงตำแหน่งนี้ คนแรกคือท่านเชคอาหมัดเป็นชาวเปอร์เซียหรืออิหร่าน เดินทางเข้ามาตั้งรกรากและค้าขายในไทยตั้งแต่ปลายรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จนถึงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เชคอาหมัดได้เข้าช่วยราชการในกรมท่าทำความดีความชอบ จนได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้ากรมท่าขวาและจุฬาราชมนตรีคนแรก ตำแหน่งจุฬาราชมนตรียังคงมีสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนลูกหลานของเชคอาหมัดก็คือตระกูลบุนนาคในปัจจุบันนั่นเองครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ